ดินเพราะว่าอีกสิบวันหลังจากนั้นคือในวันที่สิบของเดือนที่เจ็ดจะเป็นวันลบมลทินบาป ผู้ที่ทำการลบมลทินคือมหาปุโรหิตที่เข้าไปในห้องบริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็ไถ่โทษมลทินบาปของคนทั้งแผ่นดิน เราจะเห็นได้ว่าณขณะนี้พระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นมหาปุโรหิต พระองค์วายพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว พระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ แล้วพระองค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาและนำพระโลหิตของพระองค์เอง ไปเพื่อไถ่เราทั้งหลาย รออยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองคือเวลาที่พระองค์จะ กลับมาเพื่อรับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ ด้วยเหตุนี้ เทศกาลสุดท้ายในเดือน ที่เจ็ดก็คือเทศกาลอยู่เพิงซึ่งเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งการหยุดพักสงบ ก็เปรียบเทียบเหมือนกับเวลาที่ เราทั้งหลายเข้าสู่เวลาหยุดพักด้วยกันกับพระเจ้า ในยุคพันปี สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นให้พี่น้องเห็นภาพตัวนี้ก็คือว่าก่อนจะถึงวันลบมลทินบาปที่ปุโรหิต จะออกมาจากห้องบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งเหมือนกับเวลาที่พระคริสต์จะมาพบเรานั้น ก่อนหน้านั้น มีวันเป่าแตรเกิดขึ้น การเป่าแตรจึงเปรียบเสมือนเป็นการเตือนให้รู้ว่าวันสำคัญที่ปุโรหิตจะกลับออกมานั้นใกล้จะถึง เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้ เสียงแตร เสียงเตือน จึงมีมากขึ้นมากขึ้นเพื่อจะบอกเราว่าวันเวลาที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมานั้นใกล้จะถึง ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่า อย่าดับพระวิญญาณเพราะเป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานและเตือนเราทั้งหลายให้รู้ว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นใกล้จะมาจริงๆ ประโยคต่อไปในข้อที่ยี่สิบจึงบอกว่าอย่าประมาทคำเผยข้อลับลึก เป็นการเผยข้อลับลึกเกี่ยวกับการเสด็จมา ขององค์พระเยซูคริสต์ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าในหนังสือพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า พระเยซูคริสต์กลับเตือนว่าให้ระวัง พระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเพราะฉะนั้นในยุคสุดท้ายจึงมีสองสิ่งซึ่งจะต้อง มีสติและไม่เมามายและต้องเฝ้าระวังอย่าง พิเศษ เพราะด้านหนึ่ง มีการเผยนะเทียมเท็จ ด้านหนึ่งมีการเปิดเผยข้อลับลึกที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าคริสตจักรบางคริสตจักร แยกไม่ออก บอกไม่ชัดว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่จนบางครั้งงงมองว่าไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เป็นใช่ แล้วก็ ทำให้หลงไปได้ง่ายแม้กระทั่งผู้ที่ ถูกเลือกสรร ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ตอนนี้ ในข้อถัดมาในข้อที่ยี่สิบเอ็ดจึงบอกว่าจงพิสูจน์ทุกสิ่งสิ่งที่ดีนั้นจนยึดถือไว้ให้มั่น จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง ต้องพิสูจน์ว่า มีสิ่งดีกับสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ชั่ว เอาออกไปสิ่งที่ดี ฟังและยึดถือไว้ การเผยชนะ การส่งสัญญาณการเสด็จกลับมาหลายสิ่งหลายอย่างในยุคสุดท้าย บางครั้งต้องแยกแยะและพิสูจน์ ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นในที่นี้ พี่น้องคงจำกันได้ว่าในหนังสือมัทธิวบทที่สิบหก เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ถามเหล่าสาวกว่า ท่านว่าเราเป็นผู้ใด แล้วเปโตรก็เลยตอบว่า พระองค์เป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรง พระชนอยู่ แล้ว พระเยซูคริสต์ก็ตรัสตอบเปโตรว่า พระบิดาเป็นผู้ที่สำแดงสิ่งนี้ให้แก่ท่าน และประโยคต่อมาเราก็รู้ว่า พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับเปโตรถึงเรื่องการสร้างคริสตจักร พี่น้องจำประโยคนี้ให้ดีนะครับ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า มีอีกหลายตอนในพระคัมภีร์นะครับที่พูดถึงว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่คนที่พูดเป็นใครรู้ไหม ผีโสโครก ผีที่กำลังเข้าคน ผีที่กำลังทำร้ายคน ผีที่กำลัง ทรมานผู้คน แล้วคนเหล่านี้พอเห็นพระเยซูคริสต์โดยผีที่อยู่ในคนนั้นกลับบอกว่า พระองค์เป็นพระคริสต์ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ถ้าดูในประโยคคำพูดเหมือนกันเป๊ะ แต่ วิญญาณของผู้พูดต่างกัน คนหนึ่งเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่เชื่อ และ พระบิดาทรงสำแดง แต่อีกคนหนึ่งเป็นผีชั่ว และ พูดออกมาในอาการโวยวายร้องตะโกน และก็ทำร้ายผู้ที่มันเข้าสิงอยู่ ด้วยเหตุนี้ ฟังคำพูดอย่างเดียวคงไม่ได้ แต่ดูที่ ผล ของการกระทำด้วย พระคัมภีร์ตอนนี้จึงใช้คำว่าจงพิสูจน์ทุกสิ่ง การอยู่ในยุคสุดท้ายมีเรื่องของการหลอกลวงเยอะ จนต้องพิสูจน์ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเรื่องการพิสูจน์นี้ในหนังสือพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก พูดถึงเรื่องการพิสูจน์นี้อย่างชัดเจนว่าการพิสูจน์ว่า สิ่งใดที่มาจากพระเจ้านั้น คือ ผู้ที่ยอมรับว่า พระเยซูคริสต์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า ผู้ที่มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่คนผิดและคนบาป จริงๆไม่เพียงแต่โดยคำพูดแต่โดยความเชื่อและโดยการกระทำ นั่นคือเป็นสิ่งซึ่งมาจาก วิญญาณที่ถูกต้องอย่างแท้จริง พร้อมกับนั้นในหนังสือพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ด พระเยซูคริสต์จึงบอกได้ว่าผู้ที่ พูดด้วยวิญญาณที่ถูกต้องนั้นจะต้องสังเกตได้ที่ผล ต้นไม้ดีก็ต้องมีผลดีต้นไม้ชั่วก็ต้องมีผลที่ชั่วออกมาด้วยให้ดูที่ผลในชีวิตของผู้ที่พูด พี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่ามีความขัดแย้งกันอย่างชัดเจนว่าผู้ที่ มีชีวิตติดตามพระเจ้าแต่ปากพูดชั่วเป็นไปได้ไหมครับ ในเวลาเดียวกัน นะครับ ผู้ที่พูดดีแต่มีชีวิตที่ชั่ว มีชีวิตที่เลวร้ายก็ตรงกันข้ามไปด้วยกันไม่ได้ เราจึงจะต้องสังเกตดูว่าผู้ที่พูด กับ การกระทำของเขานั้นจะต้องคล้องจองกันในชีวิตสังเกตได้ไม่เพียงแต่คำพูดเท่านั้นแต่โดยการกระทำและโดยผลของพระวิญญาณที่สำแดงออกในชีวิต ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าจงพิสูจน์และยึดถือสิ่งที่ดีนั้นไว้ นี่จึงเป็นข้อที่สำคัญ ประการสุดท้ายนะครับ ผมใช้เวลามาเยอะนะครับ ในข้อที่ยี่สิบสามจึงบอกว่าขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด รักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระคริสต์จะเสด็จมา พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนว่าชีวิตของเรานั้นมีอยู่สามส่วน จิตวิญญาณจิตใจและร่างกาย และพระเจ้าต้องการที่จะชำระทั้งจิตวิญญาณจิตใจและร่างกายของเรานั้นให้บริสุทธิ์ จนถึงวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมา อย่าคิดว่าเราจะเอาแต่วิญญาณรอด จิตใจ ไม่ใช่ ร่างกายเต็มไปด้วยมลทิน พระเจ้าต้องการจะไถ่เรา ทั้งหมดจดเบ็ดเสร็จ ร่างกายของเราที่ประกอบด้วยสามส่วนคือทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายพร้อมกันทั้งสิ้น ผมอยากให้พี่น้องสังเกตอย่างนี้ว่าทำไมพระเยซูคริสต์เมื่อเสด็จมานะตามหนังสือพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สิบสามถึงสิบแปดว่าคนที่ตายไปแล้วในพระคริสต์นั้นจะฟื้นขึ้นมาก่อน และคนที่เป็นอยู่นั้นก็จะ พบกับพระองค์ด้วยบนท้องฟ้า ผู้ที่พบกับพระองค์ก็คือถ้าคนที่ยังไม่ตายก็คือไปเนื้อหนังอย่างนี้แหละครับแต่เป็นไงครับจะต้องรับการเปลี่ยนแปลง จากเนื้อหนังที่จะต้องตายไปสู่ร่างกายใหม่ที่เป็นอมตะที่ไม่ตาย พระเจ้าต้องการจะไถ่เราทั้งหมด ทั้งจิตวิญญาณจิตใจและร่างกายเพื่อจะพบกับพระองค์อย่างแท้จริง สุดท้ายผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า หลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอยู่ ในช่วงวาระสุดท้ายนี้ ให้พระคำในเช้าวันนี้ได้เตือนเราและสอนเราเป็นข้อชี้แนะ เพื่อเราจะได้พบกับพระองค์ด้วยกัน มีชีวิตอยู่ด้วยกัน ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาครับขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน โอ้ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราได้รับฟังพระวจนะคำของพระองค์ ขอทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ และเพื่อเราทั้งหลายจะได้พบกับพระองค์ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ขอทรงโปรดอวยพรเราในทุกๆอย่าง และกราบขอบพระคุณพระองค์ทุกสิ่งเหล่านี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน